น้องบิวขอบใจมากนะน้องบิวน้องรักของพี่ที่น้องบิวส่งเงินมาให้พี่50,000น่ะนี่ไงพี่ซื้อมอไซค์แล้ว
ดีแล้วล่ะพี่ ต่อไปอ่ะพี่ได้ขับมอไซค์ไปทำงาน จะได้เดินทางสะดวก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่ขับรถก่อนนะ
จ้า งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เฮ้ย พอได้แล้ว เฮ้ย
เจ๊ ที่เจ๊ทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะหลอกน้องสาวเจ๊งั้นเหรอ
เงียบปากไปเลย เอ้าค่าจ้างแก100 บาท แล้วก็ปิดปากให้เงียบด้วยล่ะ
จ้าเจ๊ ไว้นะ
เออ นี่จ้ะ เงินค่าเทอม50,000ที่โมเดลขอพี่อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่แอน เดี๋ยวไม่ได้พี่แอนเนี่ยเดี๋ยวคงไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมแน่ๆเลยครับ พี่แอนครับแต่ว่า เดี๋ยวรบกวนพี่มากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าถ้าพี่ไม่มีอ่ะก็ยังไม่ต้องให้เดี๋ยวก็ได้ครับ
รบกวนอะไรกันล่ะโมเดลเนี่ยเป็นแฟนของพี่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าพี่ไม่ช่วยเนี่ยแล้วใครจะช่วยโมเดลล่ะ
ว่าแต่ เงิน50,000เนี่ย พี่แอนไปหามาจากไหนหรอครับ
โมเดลไม่ต้องรู้หรอกว่าพี่เอามาจากไหนอะถ้าเกิดว่าโมเดลขาดเหลืออะไรเนี่ยก็บอกพี่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่หามาให้
ขอบคุณมากครับพี่แอนเดี๋ยวรักพี่แอนนะ
น่ารักที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนนะพอดีพี่มีธุระต้องรีบไปทำอ่ะ
ได้ครับงั้น เดี๋ยวโทรหานะ
จ้ะ
วี ฮ่า50,000เลยเหรอวะ โหลุงนี้น่าถอสัก100,000
แอบเอาขนมมาเซอร์ไพรส์โมเดล โมเดลต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะ นี่มันอะไรกันอะ
พี่แอน
นี่ใครกันคะโมเดล สวัสดีค่ะคุณแม่
อีบ้า ใครแม่ ฉันเป็นเมียมันอย่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไหนโมเดลบอกว่าเราเป็นแฟนกันไง โมเดลกบผู้หญิงกินเหรอ
ไม่ใช่นะฝันคือฝันฟังเดียวก่อนนะคือเดี๋ยวอธิบายได้เดี๋ยวไม่รู้จักเลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะ
โมเดลพูดแบบนี้หมายความว่าไงและที่ผ่านมาล่ะ
โมเดลเราเลิกกัน
เฮ้ยฝันเดี๋ยวฝันฟังเดียวก่อนฝัน เห็นไหม เป็นเพราะพี่คนเดียวอ่ะพี่แอนเดี๋ยวโดนบอกเลิกเลยอ่ะ
นี่ แกจะมาโทษฉันเหรอ ฮะ แกต่างหากที่หลอกฉัน
ผมหลอกบ้าพออะไรพี่ฮะพี่คิดว่าผมไม่จริงจังกับพี่จริงเหรอนี่ผมบอกอะไรให้นะพี่ที่ผมมาคบกับพี่อ่ะผมหวังแค่เงินเว้ยฮะแล้วผมจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ พี่คิดว่าผมอ่ะจะเอาผู้หญิงแก่อย่างพี่อ่ะไปทำเมียเหรอเฮ้ยพี่แอนผมอ่ะชอบผู้หญิงสาวๆสวยๆเว้ย
ไอเดล ทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาเงิน50,000ของฉันคืนมาเลย เอาคืนมา
เฮ้ย
เอาคืนมา
ปล่อยผมไม่ให้โง่ให้ผมเองผมจะให้คืนได้ไหมสมน้ำหน้า
ไอ้โมเดล เอาเงินของฉันคืนมา
เฮ้ยปล่อยไอ้โอ้ย
ไอ้โมเดล ไอ้โมเดล
ค่ะมาแล้วค่ะ จ้า เอา
บิว บิว พี่ขอโทษ
พี่แอนมาได้ไงเนี่ยไปเข้าไปข้างในก่อน เฮ้ย พี่แอนพี่เป็นอะไรอะร้องไห้ทำไมอะ
บิว พี่โดนมันหลอกอ่ะ มันหลอกพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ ใครหลอกพี่อะ
บิว ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายมันหลอกพี่อ่ะบิว
พี่แอนพี่โดนผู้ชายหลอกเหรอ พี่อายุขนาดนี้แล้วนะแล้วมันหลอกอะไรพี่ล่ะ
มันหลอกเอาเงินพี่ไปอ่ะ50,000อ่ะ มันเอาพี่ไป50,000อ่ะ เอาเงินของพี่ไปอ่ะบิว
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
50,000เลยเหรอแล้วพี่เอาเงินจากไหนไปเปย์มันอะขนาดมอไซค์คันใหม่อะพี่ยังมาขอฉันเลย50,000อะ
บิว เงินที่บิวให้พี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์อ่ะ พี่ไม่ได้เอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์หรอก พี่เอาไปให้เด็กผู้ชายจ่ายค่าเทอมอ่ะ แต่ว่าพี่มารู้ทีหลังอ่ะ ว่ามันมีแฟนแล้วอ่ะ แล้วก็สาวกว่าด้วย แล้วก็สวยกว่าพี่ด้วยอ่ะบิว
พี่แอน พี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
บิว พี่ขอโทษนะ พี่เข็ดไปแล้ว ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่โง่ และพี่ก็จะไม่ยุ่งกับผู้ชายหน้าไหนอีกนะบิว บิว บิวช่วยพี่ด้วยนะนะ
โอ้ยพี่แอนฉันเคยบอกพี่แล้วใช่ปะว่าไม่มีใครไว้ใจได้เท่ากับคนในครอบครัวแล้วนี่อะไรพี่หลอกคนในครอบครัวเพราะว่าเชื่อใจคนอื่นอย่างนั้นเหรอโอ้ย
บิว ก็คนมันรักนี่ จะให้ทำไงได้อ่ะ ก็ความรักอ่ะ มันทำให้คนตาบอดอ่ะ บิวไม่เคยได้ยินหรอ ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำแล้วนะบิว แต่ว่าพี่ไม่อยากให้ไอ้เลวนั่นน่ะ มันเอาเงิน50,000ของพี่อ่ะไปใช้แบบสบายใจแบบสุขสบายอ่ะบิว พี่ทำไงดีอ่ะฮะ
โอ๊ยไม่เป็นไร ถึงพี่จะโง่โดนผู้ชายหลอกอะแต่ว่าพี่เนี่ยก็มีน้องสาวที่ฉลาดอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ หลอกด่าพี่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ได้หลอกด่าพี่ฉันด่าพี่จริงๆนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ ฉัน คิดออกแล้วว่าฉันจะเอาตังค์คืนยังไง เอางี้พี่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ส่งมาให้ฉันรวมถึงผู้หญิงที่มันคบด้วยเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยฉันจัดการเอง
ฝัน ฝันเดี๋ยวฝันเดี๋ยวคุณฟังผมก่อนได้ไหมอ่ะฮะ
ฉันยังต้องฟังอะไรอีกอ่ะก็ในเมื่อคุณหลอกฉันน่ะ
โธ่ฝัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะผมไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณจริงๆนะฝันคือมีวิธีไหนไหมอ่ะ ที่ฝันนะให้โอกาสเดลแก้ตัวหน่อยอ่ะแล้วเดลสัญญาเลยนะว่าเดลอ่ะจะไม่ทำแบบนั้นอีกเลย
คำพูดผู้ชายอ่ะเชื่อได้ที่ไหน
แล้ว ฝันใช่เดลทำยังไงอ่ะ บอกเดลมาได้เลย วิธีไหนก็ได้อ่ะที่ฝันจะกลับมาคบกับเดลอ่ะแล้วก็กลับมาคืนดีกับเดลอ่ะนะเดลยอมทั้งนั้นเลยอ่ะ
แน่ใจเหรอว่าโมเดลอ่ะจะยอมทำทุกอย่าง ฝันอยากได้ iPhone รุ่นใหม่อ่ะโมเดลเอาเงินให้ฝันไปซื้อได้ไหมล่ะ
โหฝัน แต่ว่า iPhone ตัวใหม่เนี่ยราคามันสูงมากเลยนะ
โหว่าแล้วเชียวว่าต้องดีแต่ปากอ่ะ
เดี๋ยวฝัน โอเคเดี๋ยวยอมแล้วแต่ว่า มันมีอยู่50,000 บาทอะ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าแต่เดี๋ยวมีอยู่เท่านี้จริงๆอะ
นี่โมเดลให้เงินฝันจริงๆเหรอ
อืม ให้สิถ้าเงิน50,000 บาทเนี่ยมันทำให้ฝัน ยอมกลับมาคบกับเดลอะเดลยอมทุกอย่างเลย
ขอบใจนะ
ทีนี้ฝันจะกลับมาคบกับเดลได้แล้วใช่ไหม
ไม่
แสดงเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะเงินคุณ
เดี๋ยวก่อน เธอเป็นแฟนโมเดลใช่ปะ
แฟนเก่าอย่ะฉันเพิ่งบอกเลิกมันไปมันมาหลอกฉัน แล้วเธอล่ะเป็นใครรู้จักฉันได้ไง
ฉันเหรอฉันเนี่ยก็เป็นน้องสาวของผู้หญิงอีกคนนึงที่ไอ้หมอนั่นมาหลอกเอาตังค์ไปไง
อ๋ออีเจนั่นน่ะเหรอ
ฉันขอไม่อ้อมค้อมเลยละกัน ฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยอ่ะถ้าเธอช่วยฉันอ่ะฉันมีค่าจ้างให้ด้วย
ช่วยอะไร
หลอกเอาเงิน50,000จากไอ้หมอนั่นมา นอกจากเธอได้เงินแล้วอ่ะเธอยังได้แก้แค้นแฟนเก่าเธอด้วยนะตกลงปะ
เออตกลงก็ได้
อ๋อ นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ ฮะ
แล้วที่แกหลอกฉันล่ะ
แล้วเงินฉันน่ะ นั่นมันเงินฉันเอาคืนมา
เงินนายที่ไหน นั่นมันเงินฉันต่างหาก แล้วเงิน50,000ที่นายให้ผู้หญิงคนนี้นายก็ให้ด้วยความเสน่หาไม่ใช่เหรอ
ฮะฝัน ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้อ่ะผมอุตส่าห์ให้เงินคุณให้คุณทุกอย่างอ่ะแต่คุณกลับตอบแทนด้วยการหักหลังผมเหรอ
โมเดล คนอย่างนายนะ ไม่สมควรที่จะได้รับความรัก หรือความจริงใจจากใครหรอก
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันถือว่าฉันเสียค่าโง่เสียรู้ ฉันจะถือว่าแกเนี่ยเข้ามาเป็นบทเรียนในชีวิตฉันก็แล้วกันแล้วต่อไปเนี้ยฉันก็ขอให้ฉันเนี่ยอย่าได้เจอคนแบบแกอีกเลยแล้วฉันก็ขอให้แกเนี่ยเจอกับคนที่ศีลเสมอกันนะสาธุ
ไปพวกเราไปกันเถอะ
ฝัน ฝัน